สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ก็จะมา unbox มาเปิดกล่องiPhone 16 Pro Max เนาะทุกคนจ๋า สีทุกคนว่าสีหยัง มาลุ้นนำกันเนาะทุกคน แล้วก็อันนี้ iPhone16 Pro เนาะ เดี๋ยวเราสิมาเปิด Pro Max จ้ะทุกคน แกะกล่องใหม่เลยเด้อทุกคน ฉีก ทุบ มาลุ้นกันจ้ะทุกคน ว่ามันจะสวยไหม แท้แด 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 บ่เปิดจักเทื่อ กล่องก็คือเปิดยากแท้ เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ทุกคน เปิดมาแล้ว สี Desert Titanium จ้ะทุกคนจ๋า สวยบ่ iPhone16 สี Desert Titanium สวยเนาะทุกคน <coughs> คุ้มค่าดอกเนาะทุกคนจ๋า ข้อยเองเป็นคนที่แบบว่าบ่ได้ใช้แบบโทรศัพท์เปลืองปานใดเนาะทุกคนจ๋า แท้แด ลองจับเครื่องเบิ่ง ใหญ่เนาะ เครื่องใหญ่อยู่เด้ ในกล่องก็สิมีสายชาร์จมาให้เนาะทุกคนจ๋าเนี่ย สายชาร์จแล้วก็บ่มีหัวเนาะ แต่ว่าสายชาร์จรุ่นนี้ก็ดีจ้ะทุกคนจ๋า เนี่ย เป็นสายชาร์จแบบใหม่เนาะ บ่คืออันเก่า อันเก่ามันเป็นยางเนาะทุกคน แล้วมันก็สิผุพังง่ายจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ในกล่องก็จะมีคู่มือ คู่มือให้แค่นี้ล่ะทุกคนจ๋า iPhone หลักแสน สองเครื่อง อุ๊บ สายชาร์จถือว่าโอเคเลยทุกคนจ๋า รุ่นเนี้ยสายชาร์จดีเลยทีเดียว รอเป็นเดือนนะทุกคน <laughs> ข้อยก็รอเซอร์ไพรส์เป็นเดือน เป็นเดือน สำหรับเครื่องนี้ก็ มันก็สิคุ้มค่าเนาะทุกคนจ๋า สำหรับข้อยจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาเป็นคนที่มัก เขาเอิ้นว่าหยังอะ ถ่ายคลิปจั่งซี้นะทุกคนจ๋าเนาะ เฮาเป็นครีเอเตอร์ เป็นยูทูบจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ยูทูบครีเอเตอร์เนาะ เฮาก็ คือรุ่นนี้ก็ถือว่าเหมาะสมสำหรับข้อยจั่งซี้นะทุกคน นึกออกบ่ เวลาแบบ คือแบบอันนี้โดดเด่นก็คือเรื่องกล้องเนาะทุกคนจ๋า เรื่องกล้องก็จะโดดเด่นเนาะ โดดเด่นจั่งซี้นะทุกคน เวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังซี้ เวลาถ่ายรูปซี้ก็สิเหมาะสมสำหรับข้อยจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็เลยแบบ สามีก็ซื้อมาเซอร์ไพรส์เนาะทุกคน ก็ดีใจเด้ทุกคน เครื่องละบักแพงหนึ่งเนาะ ซื้อรถได้คันหนึ่ง ก็บ่ทันได้อยากแกะเด้ทุกคนจ๋า บ่ทันได้อยากเปิด เปิดหม่องนี้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า หน้าจอบ่ทันได้ติดฟิล์มเนาะทุกคนจ๋า ก็รอเนาะทุกคนจ๋า เครื่องแบบว่าเครื่องใหญ่เติบเลยทุกคนจ๋า เนี่ยเบิ่ง สำหรับเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่พอสมควรเนาะทุกคน สำหรับเครื่องนี้ เดี๋ยวข้อยแปะอันนี้ไว้คืนก่อนเด้อทุกคน มันแปะอยู่บ่ล่ะ ลอกแล้วก็คือลอกเลยเนาะทุกคน แปะไว้คืนจ้ะทุกคน เดี๋ยวรอไอ้ฟิล์มก่อนเนาะ ก็ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะ สีดีเซิร์ตไทเทเนียม งามบ่ แต่ว่ามันก็ถนัดมืออยู่เลยเนาะ เวลาถ่ายลงถ่ายรูปจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เดี๋ยวข้อยลองใช้ก่อนเนาะว่ามักบ่ หรือว่าบ่มักจั่งใด เดี๋ยวมาบอกทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวรอติดฟิล์มก่อนจ้ะทุกคนจ๋า บ่อยากให้หน้าจอมันอันนี้เนาะ มันแปะไว้คือเก่า แปะไว้เหมือนเดิม สำหรับ iPhone16 Pro Max จ้ะทุกคน สี Desert Titanium สีสวยอยู่เด้ทุกคนจ๋า สีทะเลทรายเนาะ เพิ่นว่า เอาไว้ก่อนเด้อทุกคน iPhone16 pro max แล้วก็อันนี้เป็นกันกระแทก เขาเอิ้นอิหยังล่ะทุกคน โอ๊ย ข้อยก็ได้ อันนี้ก็สั่งมาคือกันเนาะทุกคน เดี๋ยวให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูไปพร้อมกัน โอ๊ย อิหยังละเหี่ยออก มีหยังแน่ล่ะนี่ ในนี่ คือเหี่ยบลุบลุบะออก อันนี้คือในกล่อง โอ้ นี่เขามีฟิล์มมาให้เรียบร้อยทุกคน ในนี่ก็มีฟิล์มสองอันเนาะทุกคน เนี่ย กันหน้าจอแตกเนาะทุกคนจ้า ได้มาสองอันจ้ะทุกคนจ้า กันกระแทกหน้าจอเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยทุกคน แนวครอบไอ้กล้องจ้ะทุกคนจ๋า กันแบบว่ากันกล้องแตกจั่งซี้เนาะทุกคน เขาเจ้าก็ให้มาสองอัน ก็ดีอยู่เด้ทุกคน แบบให้มาครบเลยอะ เทิงไอ้กันกระจกแตก แล้วก็นี่จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้เป็นกรอบเนาะ เป็นกรอบของ iPhone16 Pro ก็ให้มาครบทุกอย่าง ครบจบในหนึ่งเดียวจ้ะทุกคน เดี๋ยวข้อยก็สิให้สามีมาติดฟิล์มให้เนาะ เพราะว่านางชำนาญเนาะทุกคนจ๋า ก็จบไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋า สำหรับ iPhone เนาะ เครื่องหนึ่งเนี่ย ของสามีเนาะทุกคนจ๋า ข้อยก็สิให้นางแบบว่าแกะเองเนาะทุกคนจ๋า ข้อยสิบ่ไปแตะต้องของนางเนาะ ส่วนอันนี้เครื่องข้อยล่ะ ข้อยก็แกะเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนเบิ่งสีสันเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ฟิล์ม ฟิล์มกระจก อันนี้ครบทุกอย่างจ้ะทุกคนจ๋า ข้อยบ่รู้ว่าราคาจักบาท เพราะว่าสามีก็สั่งมาเนาะทุกคน ก็จบไปแล้วจ้ะทุกคน สำหรับ Unbox iPhone16 Pro Max เนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยวข้อยสิลองถ่ายวิดีโอเนาะ แล้วข้อยก็สิเปลี่ยนทุกอย่างในนี้จ้ะทุกคนจ๋า ข้อยสิบ่เอาเครื่องเก่ามาใส่ทุกคนจ๋า เครื่องใหม่ก็คือเปลี่ยนเบอร์ใหม่เนาะ ข้อยก็สิเปลี่ยนเบอร์ใหม่จ้ะทุกคนจ๋า เปลี่ยนอิหยังใหม่เบิดทุกอย่างในเครื่องนี้จั่งซี้นะทุกคนจ๋า ก็บ่ได้ใช้เครื่องเก่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เครื่องเก่าก็ใช้อยู่จ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าก็สิใช้เครื่องนี้เนาะ เพราะว่าข้อยเปลี่ยนเบอร์ใหม่ เปลี่ยนทุกอย่างใหม่เบิด อีมงอีเมลอิหยังข้อยเปลี่ยนใหม่เบิดจ้ะทุกคนจ๋า ก็คือแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่นะทุกคนจ๋า สำหรับเครื่องใหม่ iPhone16 Pro Max ของเราจ้ะทุกคนจ๋า ดีใจจ้ะทุกคนจ๋า เซอร์ไพรส์ที่รอนาน รอนานมากๆ รอเป็นเดือนจ้ะทุกคนค่ะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย